อดีตนางพยาบาลที่สวยจนได้เป็นนางเอก เปิดภาพล่าสุด ต้อย พิราวรรณ แม่แท้ๆนักแสดงเด็กในตำนาน ตูมตาม วศิน พิราวรรณ ประสพศาสตร์ หรือต้อย เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นลูกของดาราอาวุโส เฉลา ประสพศาสตร์ และเป็นมารดาของนักแสดงเด็ก ตูมตาม วศิน มาปรีชา เดิมรับราชการเป็นพยาบาลกองทัพบก และเข้าทำงานเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลเปาโล ก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยภาพยนตร์เรื่อง อยู่กับกง ในบทนางเอกหนึ่งในสองคนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากนั้นจึงเข้าสู่วงการจอแก้วกับทีวีช่องเก้า ในบทนางเอกของละครเรื่อง เฉลยศักดิ์ และรับบทเป็นตัวเอกอีกหลายเรื่อง จากนั้นก็ห่างหายไปจากวงการบันเทิง เนื่องจากเสื่อมความนิยมเพราะมีครอบครัวแล้ว ถึงแม้จะมีการหย่ากับสามีแล้วแต่ก็มีลูกติด ทำให้เส้นทางบันเทิงสมัยนั้นค่อนข้างยากเย็นสำหรับเธอ เธอหันไปโชว์ตัวและร้องเพลงตามห้องอาหารบ้างเช่นเดียวกับดาราที่มีอายุและเสื่อมความนิยมท่านอื่นๆ ต่อมาได้รับบทเด่นเป็นแม่เลี้ยงของมิวลลิตาในละครเรื่องตุ๊กตาเริงระบำ และในช่วงที่ลูกชายตูมตามกำลังโด่งดัง จึงผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการเพื่อดูแลเรื่องคิวต่างๆให้กับลูกชาย จนกระทั่งลูกชายเริ่มโตจึงได้กลับมาแสดงละครอีกจนถึงปัจจุบัน เธอเคยมีรายชื่อเข้าชิงรางวัลเมขลาในฐานะผู้แสดงสนับสนุนหญิงจากเรื่องไฟในทรวงในบทพี่สาวของพรพันธ์ที่ถูกน้องสาวยุ่งกับสามีแสดงออกทางสายตาได้ดีเก็บกดดีแต่พลาดรางวัลไป จากนั้นก็ไม่ได้บทเด่นและไม่มีชื่อเข้าชิงรางวัลอีก พิราวรรณเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นร้องเพลงได้เพราะเหมือนคุณแม่จนต่อมามีผู้อำนวยการสร้างหนังหลายรายมาทาบทามให้ไปแสดงหนังแต่เธอก็ปฏิเสธไปเพราะคิดว่าตนเองยังไม่พร้อมแต่ที่จริงกลัวเพราะเคยได้ข่าวในทางไม่ดีกับดาราหญิงบ่อยๆจนมาถึงเรื่องอยู่กับกงผู้ที่มาชวนคือธันนพธนเรืองซึ่งเธอรู้จักมาก่อนแล้วและไว้วางใจได้เธอจึงตอบตกลง นอกจากจะมีคุณแม่เป็นคนดังแล้วพิราวรรณยังมีคุณลูกเป็นคนดังด้วยเพราะลูกชายเธอคือเด็กชายตูมตาม วศินมีปรีชาดาราเด็กชื่อดังในอดีตคุณพ่อของน้องตูมตามคือพลตำรวจโทเอกรัตน์มีปรีชา เด็กได้ว่าในสมัยอดีตไม่มีใครไม่รู้จักเด็กคนนี้แน่นอนสำหรับหนุ่มตูมตาม วศินที่มาพร้อมกับความน่ารักตูตาจ้ำม่ำเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อายุไม่เต็มสองขวบฝากผลงานทางการแสดงไว้มากมายทั้งละครและภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้วหน้าม้าสมการวัยแรงรักชีวิตเปื้อนฝุ่นดาวแต้มดินรักแผงฤทธิ์สมศรีสี่สองสองอา ก่อนจะหายแวบจากวงการแล้วไปโฟกัสที่การเรียนจนจบซึ่งหนุ่มตูมตามได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานครนิวยอร์กและเรียนต่อที่สถาบันสอนการทำอาหารและเบเกอรี่ชั้นสูง ต้องบอกเลยว่าทุ่มเทในการเรียนมากๆ แล้ววันนี้ทางทีมงานได้มีภาพปัจจุบันฝากกันด้วยนะคะ จะเปลี่ยนไปจากเดิมขนาดไหน เราไปชมภาพกันเลยจ้า